กาบสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีเขาชวนสองนัดชาแนลอีกเฉลิ้มเคยพี่น้องวันนี้ให้จะมาพี่พี่น้องมากินอันนี้หลับเป็ดพี่น้องหลับเดือดเป็ดมาพี่น้องมาของแก้วก็จะมีหนอดหนอดพักกระดานน้ำนี่ก็พักชูนำ้ำพี่น้องนี่ก็พักฉลัดนำ้ำพี่น้อง มาพี่น้องมาถ้าแกมหลายอย่างเลยพี่น้องของนียวลายเปไ็นลายเลยพี่น้องโว้ยนะเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วก็จะเริ่มเนาะกดช,ชักจะไข่กดติดตามช่องให้นนำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเ้านำพี่น้องมาพี่น้องมาขักเป็นขักเลยเมืนกัน อืมแกงกับยอดพักพักเสดาคมๆเลยเนาะนูกโดดเพีงยงไตเป็นยังไง うん。<music> <music> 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 Hmm. 米妹妹呢 ข้าวฟ้าไปยังเลย <Nguna> Mình nhắm đang cột cột rồi à? ยิ่มคาะพี่น้อง ơi, อเอ,อ้บ่มดออ้าวจะได้กะขอมมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องนอที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปน,นอ้องๆเข้ามาแล้วก็จะลืมเนาะมักกระได้ถึงใจกระแชร์ให้นพี่น้องเพราะว่ากันอ้าวสำหรับคลิปนี้เขาก็ยุด ขอหยุดเพียงตอนนี้น,อนอ้องเพีน้องพอกันคลิปหนาไปน้องชอบรักคลิปนีก้กเขากลับมาจบายดี